จู่ๆสาวรวยก็ขโมยเหรียญของชายชราไปโยนทั้งหมดลงสระอธิษฐานสาวรวยคนนี้ก็ทำเช่นนี้เพียงแค่ล้อเล่นชายชราจรจัดคนนี้ชายชราถามด้วยความโกรธว่าทำไมเธอถึงทำเช่นนี้หญิงสาวรวยหยิบแบงค์หนึ่งร้อยออกมาแล้วพูดว่าคุณลงไปสนั้นแล้วหยิบเหรียญกลับมาแล้วธนบัตรหนึ่งร้อยใบนี้จะเป็นของคุณชายชราได้ยินเช่นนั้นไม่พูดอะไรมากลงไปทันทีหญิงสาวรวยหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปเร็วมากชายชราพบเหรียญอยู่ในสระเขามอบมันให้หญิงสาวอย่างมีความสุขหญิงสาวรับเหรียญแต่ไม่รักษาสัญญาเธอวิพากษ์วิจารณ์เหรียญที่ชายชราเก็บมาว่ามีราคาที่น้อยมากหญิงสาวฉีกแบงค์หนึ่งร้อยออกเป็นสองครึ่งแล้วโยนทิ้งไปชายชราถามด้วยความโกรธทำไมเธอถึงทำอย่างนั้นหญิงสาวรวยเพียงแต่มองหาชายชราเพื่อเยาะเย้ยไม่รู้ต่อมาเธอจะต้องจ่ายราคาอันแสนแพงเพราะการกระทำของเธอชายชราถือเหรียญอธิษฐานเพื่อให้หญิงสาวรวยได้เข้าใจถึงคุณค่าที่แท้จริงของเงินหลังจากโยนเหรียญลงสนามแล้วชะตากรรมของหญิงสาวรวยก็เปลี่ยนไปลูกสาวเศรษฐีเพิ่งจากไปในปักก็พูดว่าพระเจ้าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันยังไม่ได้อธิษฐานใช่แล้วมาสนามอธิษฐานคือการมาอธิษฐานหวังว่าความฝันจะเป็นจริงแต่หญิงสาวรวยก็ยังเป็นหญิงสาวรวยในที่สุดเผชิญหน้ากับชายชราจรจัดทัศนคติไม่รู้จักความอ่อนน้อมถ่อมตนและความเคารพเธอก้มลงหยิบเหรียญจากพื้นขึ้นอธิษฐานฉันมีรถใหม่จากนั้นหญิงสาวรวยก็โยนเหรียญลงสนาม ชายชราจรจัดมองไปทางหลังของหญิงสาวรวยที่จากไปในใจเหมือนมีอะไรบางอย่างหญิงสาวรวยโทรกลับบ้านพอดีเห็นรถหรูคันหนึ่งจอดอยู่ในสนามบ้านหญิงสาวรวยมีความสุขมาก กรีดร้องแล้ววิ่งไปหารถหรูหญิงสาวรวยตอนนี้เหมือนกับเด็กกระโดดขึ้นด้วยความยินดีวันนี้เป็นวันเกิดของเธอนั้นเป็นของขวัญในฝันพ่อออกมาจากบ้านแล้วถามเธอคุณกำลังตะโกนอะไรอยู่ที่นี่ หญิงสาวรวยที่มีความสุขวิ่งไปกอดพ่อแล้วพูดว่าพ่อคือพ่อที่ดีที่สุดในโลกแต่พ่อของเธอกลับปล่อยเธอลงและถามด้วยความสงสัยพ่ออะไรนะ คุณกำลังพูดอะไรคุณเป็นใครมาที่บ้านของฉันทำไมหญิงสาวรวยรีบพูดทันทีลูกเป็นลูกสาวของพ่อชื่อบิดยี่ดูสีหน้าของพ่อบิดยี่คิดว่าพ่อของเธอกำลังล้อเล่นกับเธอทั้งหัวเราะทั้งพูดลูกเข้าใจแล้วพ่อสร้างเซอร์ไพรส์ให้ลูกใช่ไหมพ่อพูดอย่างเคร่งขรึมฉันไม่ได้ล้อเล่นกับคุณคุณเป็นใครทำไมบ้านของฉันถึงปรากฏตัวสาวจรจัดบิดยีมีท่าทีสงสัยเล็กน้อยแล้วถามพ่อจำลูกไม่ได้จริงๆหรอลูกคือลูกสาวของพ่อพ่อพูดฉันไม่รู้จักคุณจริงๆจากกระจกรถหรูมองมาหญิงสาวรวยมองเห็นตัวเองในกระจกกลายเป็นหญิงสาวจรจัดเธอไม่อยากจะเชื่อเลยเห็นได้ชัดว่าเมื่อกี้ตัวเองยังแต่งตัวอยู่ดีทำไมคุณถึงกลายเป็นร่างนี้แล้วชายที่อยู่ตรงหน้าคือพ่อที่เธอรักมากที่สุดแต่กลับพูดว่าไม่รู้จักเธอและยังไล่เธอไปเธอรีบคุกเข่าลงและขอร้องให้พ่อของเธออย่าไล่เธอไปแต่พ่อของเธอไม่รู้จักเธอเลยในสายตาของพ่อเธอเป็นสาวบ้าที่ไม่มีบ้านให้กลับไปพ่อของเธอขอให้เธอออกจากบ้านถ้าไม่เช่นนั้นก็จะแจ้งตำรวจหญิงสาวร้องไห้และเดินออกไปไปที่สนามอธิษฐานขอเหรียญจากผู้สัญจรผ่านไปมาชายคนหนึ่งหยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อบันทึกวิดีโอ ชายอีกคนหนึ่งโยนเหรียญอย่างติดตลกชายแปลกหน้าทั้งสองคนแกล้งเธอเหมือนตอนที่เธอแกล้งชายชราเร่ร่อนในหัวใจของบิดยีคมกลืนและซับซ้อนเธอหยิบเหรียญขึ้นมาจากพื้นดินแล้วเดินไปที่สนามแห่งความอธิษฐานถือเหรียญแล้วอธิษฐานหวังว่าจะกลับคืนสู่สภาพเก่ากลายเป็นหญิงสาวรวยครั้งนี้หญิงสาวจะได้รับความปรารถนาของเธอหรือไม่ เมื่อเหรียญถูกโยนลงสนามแห่งความปรารถนาหญิงสาวมองไปที่น้ำเห็นรูปลักษณ์อันสะอาดสะอ้านของเธอบิดยีมีความสุขมากคิดว่าเธอได้กลับมาแล้วแต่นั่นเป็นเพียงภาพลวงตาของสนามแห่งความปรารถนาชายแปลกหน้าสองคนมองเธอเหมือนตัวตลกหญิงสาวเดินไปหาชายคนนั้นทันทีและถามว่าทำไมพวกเขาถึงเยาะเย้ยเธอเห็นหน้าบ้าๆของเธอในโทรศัพท์หญิงสาวกลับสู่ความเป็นจริงปรากฏว่าทุกอย่างเป็นของปลอมเธอยังคงเป็นหญิงสาวจรจัดเวลานี้จู่ๆชายชราก็ปรากฏตัวต่อหน้าหญิงสาวชายชราพูดกับหญิงสาวเธอปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไร คนอื่นก็จะปฏิบัติต่อเธอแบบเดียวกันหญิงสาวตอนนี้เพิ่งตื่นปรากฏว่าทั้งหมดล้วนแต่เพราะเขาสร้างขึ้นคุณทำให้ฉันกลับคืนสภาพเดิมสิไม่เช่นนั้นฉันจะไม่ยกโทษให้คุณชายชรากล่าวถ้าคุณต้องการกลับไปไม่ใช่ไร้หนทางคุณต้องตามหาแบงค์หนึ่งร้อยที่หายไปเงินได้หายไปแล้วฉันจะไปหาที่ไหนตอนที่เจ็บปวดหญิงสาวเกิดความคิดขึ้นมาโดยธรรมชาติหันไปพูดกับชายชราไว้ใจได้ฉันจะจ่ายเงินคุณรอฉันอยู่ที่นี่ฉันจะกลับมาหญิงสาวย่องกลับบ้านหยิบแบงค์หนึ่งร้อยดอลลาร์ออกมาจากตู้ออมทรัพย์ของพ่อจูบหนึ่งทีแล้วรีบฉีกเงินออกเป็นสองชิ้นเธอคิดว่าเธอฉลาดเปิดลิ้นชักออกแล้วตามหาเทปใสติดเงินที่ถูกฉีกขาดหญิงสาวเพิ่งออกจากบ้านทันใดนั้นชายชราที่สนามก็ปรากฏตัวต่อหน้าเธอชายชรากล่าว อย่าพยายามใช้เงินของพ่อมาหลอกฉันฉันอยากได้คือเงินที่หายไปใบนั้นหญิงสาวรู้ว่าความภาคภูมิใจของเธอถูกมองข้ามหญิงสาวขี้โมโหวิ่งไปที่สนามแล้วหันกลับมาแล้วพูดว่าเงินหนึ่งร้อยนี้ฉันเจอบนท้องถนนฉันกลับบ้านเพียงเพื่อหาเทปพันเท่านั้นชายชราไม่เชื่อเธอเลยเงินนี้เป็นของพ่อของคุณถ้าคุณไม่เชื่อพวกเราไปถามเขาด้วยกันชายชราตะโกนขึ้นจุดประสงค์คือเพื่อหลอกล่อพ่อที่อยู่ในบ้านให้ออกมาอย่างแท้จริงพ่อได้ยินเสียงในตะโกนรีบวิ่งออกมาเพื่อดูหญิงสาวหันกลับมาชายชราได้หายไปแล้วพ่อที่โกรธได้ถามลูกสาว อยู่ในสวนของบ้านฉันทำไมฉันเตือนคุณหลายครั้งแล้วหากคุณยังคงรบกวนชีวิตของฉันฉันจะไม่สุภาพเห็นอย่างนั้นหญิงสาวถูกพ่อของเธอไล่ออกไปมองดูตัวเองในกระจกหญิงสาวก็รู้เช่นกันตอนนี้ตัวเองกลายเป็นหญิงสาวจรจัดตอนนี้เธอในที่สุดก็เข้าใจว่าเงินหาได้ยากเธอเสียใจที่ทิ้งเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์นั้นไปเธอไม่ควรมีชีวิตอยู่ด้วยเงินของพ่อเธอแต่ตอนนี้มันสายเกินไปที่จะเสียใจเธอต้องยอมรับความจริงที่ว่าเธอกลายเป็นหญิงสาวจรจัดแล้วหากตามหาเงินหนึ่งร้อยนั้นไม่พบเธอจะไม่สามารถกลับมาได้ทันทีที่หญิงสาวสิ้นหวังนั่งอยู่บนม้านั่งในสวนสาธารณะทันใดนั้นเธอก็พบครึ่งหนึ่งบนเก้าอี้ใช่มันอยู่ไกลจริงๆอยู่ต่อหน้า หญิงสาวหยิบเงินครึ่งหนึ่งแล้วดูอย่างระมัดระวัง นี่ไม่ใช่เงินครึ่งหนึ่งของเธอที่ฉีกไปหรอ ความบังเอิญคืออีกครึ่งหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่อีกครึ่งหนึ่งอยู่ในมือของหญิงแปลกหน้า หญิงสาวยิ้ม ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ เธอบอกผู้หญิงอีกคน ขอบคุณที่หาให้ฉันอีกครึ่งหนึ่ง เอาเงินคืนมาให้ฉันเถอะ สิ่งที่ทำให้หญิงสาวประหลาดใจคือ ผู้หญิงคนนี้ก็ต้องการเงินอีกครึ่งหนึ่งในมือของเธอ ผู้หญิงคนนั้นพูดกับหญิงสาว เธอเอาเงินอีกครึ่งมอบให้ฉันเถอะ หญิงสาวยิ้มนั่งอยู่ข้างหน้าผู้หญิงแปลกหน้า เรื่องมันยาว เพราะความดื้อรั้นของฉัน ได้ฉีกเงินใบนี้เป็นสองชิ้น ตอนนี้ฉันต้องการอีกครึ่งหนึ่งของคุณ มันสำคัญสำหรับฉันมาก หญิงแปลกหน้าพูด เงินครึ่งหนึ่งในมือ มันสำคัญสำหรับฉันมากกว่า เพราะลูกชายของฉันป่วยต้องการเงินหนึ่งร้อยนี้จึงไปหาหมอได้ ถ้าไม่เด็กชายอาจเสียชีวิตได้ หญิงสาวถอนหายใจ ทั้งคู่ต้องการหนึ่งร้อยนี้ ในที่สุดความเมตตาก็มีชัย เธอให้เงินอีกครึ่งหนึ่งแก่หญิงแปลกหน้า หญิงสาวไม่คิด เพราะการตัดสินใจของเธอครั้งนี้ ความฝันของเธอเป็นจริง ชายชราจรจัดให้อาหารนกริมสนามแห่งความปรารถนา เด็กยีสิ้นหวังไปนั่งอยู่ข้างชายชรา เธอตามหาเงินหนึ่งร้อยนั้นไม่พบ แน่นอนว่าชายชราถามเธอ หาเงินพบหรือยัง หญิงสาวเศร้าพูด ไม่พบ ฉันน่าจะเป็นคนไร้บ้านไปตลอดชีวิตแล้ว ฉันก็ไม่มีวิธีอื่น ชายชราปลอบใจเธอ หยุดร้องไห้ ทุกอย่างจะผ่านไป โดยไม่คาดคิด หญิงสาวมองไปสระแห่งความปรารถนา พบว่าตัวเองในน้ำเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เธอแทบไม่เชื่อทันทีว่านี่เป็นเรื่องจริง ฉันกลับมาแล้วจริงๆหรอ ชายแปลกหน้าสองคนเพิ่งเห็นหญิงสาวเปลี่ยนไป ก็รีบมาขอเบอร์โทรศัพท์ และยังอยากชวนเธอไปร้องเพลง หญิงสาวปฏิเสธทันที ถามชายชราอย่างตื่นเต้นฉันหาธนบัตรหนึ่งร้อยนั้นไม่เจอ ทำไมถึงกลับคืนมาได้ สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร ชายชราพูดอย่างจริงจังกับเธอ เมื่อเธอมอบเงินครึ่งหนึ่งนั้นให้กับหญิงแปลกหน้าคนนั้น เธอได้เข้าใจว่าเงินไม่ใช่แค่การซื้อสิ่งของเอค่านั้น แต่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เพียงหนึ่งร้อยเท่านั้น สำหรับบางคนที่บอกว่ามันไม่เพียงพอสำหรับทำเล็บครั้งเดียวด้วยซ้ำ แต่สำหรับบางคนมันสามารถช่วยชีวิตพวกเขาได้ อย่าดูเงินเหมือนกระดาษ เวลานี้ ในที่สุดหญิงสาวก็เข้าใจความทุกข์ทรมานของชายชรา เข้าใจความหมายของเงิน หลังจากนั้นไม่นาน จู่ๆพ่อก็ฟื้นคืนสติขึ้นมา วิ่งไปที่สระแห่งความปรารถนาตามหาลูกสาว แต่เมื่อหญิงสาวอยากจะแนะนำชายชรากับพ่อของเธอ ก็แปลกใจที่พบว่าชายชราหายไป พ่อหยิบกุญแจรถออกมา มีความสุขแล้วพูดกับเธอ นี่คือของขวัญวันเกิดของเธอ ในใจของหญิงสาวขมขื่น รับกุญแจรถจากพ่อ หญิงสาวพูด ลูกดีใจมากที่มีพ่อที่ดีที่สุดในโลก แต่ลูกคิดว่าเราควรคืนรถคันนี้ พ่อของเธอถามอย่างสงสัย มีรถหรู นั่นไม่ใช่ความฝันของลูกหรอ หญิงสาวพูดอย่างจริงจัง ลูกคิดว่าเราควรนำเงินที่ซื้อรถหรูไปช่วยเหลือคนไร้บ้าน นั่นมันสมเหตุสมผลมากกว่า สำหรับการเปลี่ยนแปลงของลูกสาว พ่อก็ดีใจมาก มูลค่าของเงิน คือการช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือมากกว่า หวังว่าพวกเราทุกคนจะมีชีวิตที่ดี